อย่าเพิ่งตัดสินใจค่ะ ถ้าคุณยังไม่ได้ลองชุดครัวจาก Smart Living ค่ะ เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการตัดสินใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารหรือการทำความสะอาด เราก็สามารถยกระดับชีวิตของคุณให้ดีขึ้นได้ ด้วยชุดเตาอัจฉริยะ และเครื่องล้างจานอัตโนมัติจาก Smart Living ค่ะ ปัญหาในการทำห้องครัวก็จะหมดไปค่ะ เพราะไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นควันหรือไอน้ำมัน ไม่ต้องแยกครัวไทยและครัวฝรั่งออกจากกัน สามารถรวมไว้ในห้องเดียวกันได้เลยค่ะ เพราะเพียงแค่มีครัวเดียวสวยๆก็พอแล้วค่ะ ไม่ว่าแขกคนไหนมาบ้าน เราก็ไม่ต้องทำอาหารคนเดียวให้เหงาในห้องครัวอีกต่อไป เพื่อนๆสามารถมาทำอาหารร่วมกัน enjoy ด้วยกันได้เลยค่ะ เพราะรับประกันแน่นอนว่ากลิ่นควันหรือไอน้ำมันไม่ติดเสื้อผ้าหน้าผมอย่างแน่นอนค่ะ และตรงนี้นะคะก็เป็นตัวของ ชุดเตาอัจฉริยะค่ะ ที่สามารถให้คุณได้ทดลองใช้งานจริง สามารถทำอาหารจริงได้เลย เราได้เตรียมวัตถุดิบที่มีกลิ่นฉุนอย่างพริกมาให้ทุกคนได้ลองทำกันค่ะ เพื่อดูประสิทธิภาพของตัวเครื่องดูดควัน รับประกันได้เลยว่าเมื่อคุณได้ทดลองแล้ว จะไม่มีกลิ่นควันและไอน้ำมันติดตัวออกจาก Showroom แน่นอนค่ะ จุดต่อมานะคะ ก็จะเป็นเครื่องล้างจานอัตโนมัติของเรานั่นเองค่ะ ในจุดนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้จริงเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องล้างผักผลไม้หรืออาหารซีฟู้ดด้วยระบบอัลตราโซนิก ลูกค้าก็สามารถทดลองใช้งานได้เลย หรือจะเป็นตัวเครื่องล้างจานอัตโนมัติที่อยู่ด้านล่างค่ะ ขอกระซิบบอกนิดนึงนะคะ ว่าเจ้าเครื่องล้างจานอัตโนมัติตัวนี้เนี่ยมีใบมีดบดเศษอาหารอยู่ด้านในด้วย ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าระบบการทำงานมันเป็นยังไง เชิญเข้ามาชมที่ Showroom ได้เลยค่ะ รับรองเลยนะคะว่าถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยทุกคนจะไม่ผิดหวังค่ะ เพราะนอกจากจะได้เห็นการทำงานของตัวเครื่องทั้งสองแล้ว ยังได้เห็นงานต่อระบบของตัวเครื่องอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการต่อสายแก๊ส การต่อปลั๊กไฟ หรือว่าการต่อท่อออกนอกตัวบ้านค่ะ สามารถนำไปวางแปลนในห้องครัวที่คุณกำลังสร้างได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังจัด display ครัวตัวอย่าง เพื่อเป็นแนวทางไอเดียในการออกแบบครัวของคุณด้วยค่ะ ไม่ลองไม่รู้นะคะ ดีที่สุดคือมาลองด้วยตัวคุณเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ครัวไทยไร้ควันต้อง Smart Living ค่ะ แล้วพบกันที่ Design Village เกษตรนวมินทร์ชั้น สอง Showroom Smart Living ค่ะ
สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้ที่ Showroom Smart Living ชั้น สอง Design Village เกษตรนวมินทร์